สวัสดีครับ Gcorners ครับผม วันนี้เราได้คำถามมาจากเหล่าพ่อบ้านใจกล้าครับว่าเล่นเกมยังไงในบ้านให้ไม่รบกวนน้องกวางน้อยครับ โอเค วิธีนี้เนี่ยแก้ได้ไม่ยากครับผม โดยเฉพาะกับท่านที่ประสบปัญหาเดียวกันคือเอา PS4 เนี่ยต่อออกจอคอม ซึ่งตัวจอคอมไม่มีลำโพง ก็เลยไม่มีเสียงเช่นกัน ดังนั้นเราจะใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเดียวกันครับว่าทำยังไงให้สวิตช์เสียงทั้งหมดจากโทรทัศน์ออกมาที่หูฟังแทนนะครับ วิธีการคือเราไปที่ Setting เครื่องครับ กดเข้ามา จากนั้นไปที่หัวข้อ device ครับ อันนี้นะ จากนั้นเลือกที่ audio device ครับ โอเค สังเกตนะครับว่าข้างล่างสุดเนี่ย ตัว output to headphone เนี่ย ถูกตั้งค่าไว้ที่ Shut Audio ครับ ซึ่งหมายความว่าต่อให้เราเสียบหูฟังเข้าไปแล้วเนี่ย เสียงที่จะได้ยินในหูฟังจะมีเสียงเฉพาะเสียงพูดคุยกันเท่านั้นนะครับ ไม่มีในส่วนของเสียงเกมนะ เราลองเสียบหูฟังเข้าไปก่อนนะ ที่ตัวจอ DualShock 4 โอเคครับผม ตรงนี้จะขึ้นเลยว่า Input มาละว่าเป็น Headset นะครับ เสียบที่ Controller นะ แล้วก็มี Output ก็ออกไปที่ Headset เหมือนกันนะครับ สามารถปรับระดับความดังของตัว Headphone ได้นะครับ ดูนะ และสุดท้ายคือตรงนี้ครับ ที่จะเป็นตัวแก้ปัญหาให้เราก็คือ กดเข้ามาเลือกครับ ระหว่างให้เฉพาะเสียงพูดเท่านั้นนะครับ หรือเสียงทั้งหมดของเกมคือ all audio นะครับ ดังนั้นให้ทุกคนเลือกไปที่ all audio ครับ สังเกตได้ไม่ยากว่าเดี๋ยวผมเลือกปุ๊บนะ เสียงดนตรีพื้นหลังของเครื่อง PS4 จะหายไป เพราะเสียงถูกสวิตช์ออกไปที่ตัว headphone แทน เห็นไหมเงียบเลยนะครับ เพราะเสียงทั้งหมดไปที่หูฟังหมดแล้วนะ โอเคครับ เพียงเท่านี้เนี่ยทุกท่านก็จะสามารถเล่นเกมได้โดยไม่กวนใจใครในบ้านทุกคนนะครับผม ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ